มาในวันที่น้ำน้อย
เป็นกะทิที่ถูกต้องจริงๆ
จะเป็นเขาใหญ่เนอะจะเป็นเขตเขาใหญ่ ต้นทางของน้ำตกสาริกา
คือมันเหมือนผัดวุ้นเส้นอะแต่มันมีความไหม้ของกระทะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนเนาะไป road trip ที่นครนายก 1 วัน ก็วันนี้เราตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่เป็นแหล่งธรรมชาติเนอะแล้วก็จะพาไปหาร้านอร่อยกิน แล้วก็จะแวะคาเฟ่แต่ไม่รู้นะว่ามันจะเก็บได้หมดแค่ไหนเนอะเพราะว่าเป็นการเที่ยวนครนายก 1 วันแบบไปเช้าเย็นกลับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่แรกที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปจอดตรงไหนแวะตรงไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่กงยี่บ้านโบราณเนอะเขาบอกว่าที่เนี่ยก็จะมีทั้งคาเฟ่แล้วก็จะเป็นบ้านโบราณให้เราเดินชม แต่ว่าถ้าใครอยากเข้าไปชมบ้านโบราณเนี่ยก็จะมีค่าเข้าชมเนี่ยอยู่ที่ 50 บาท ในส่วนของบ้านโบราณเนี่ยก็คือเขาว่าจะเปิดให้เข้าชมแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเนาะแล้วก็ที่นี่นะก็คือนอกจากที่จะเป็นแบบคาเฟ่พวกมีเครื่องดื่มมีขนมอะไรพวกนี้แล้วเนาะเขาก็ยังมีพวกอาหารคาวมีอะไร เรียกว่าแบบว่ามาที่เดียวครบทั้งคาวทั้งหวานก็คืออิ่มไปได้เลยอะก็คือแบบว่าอิ่มจากที่นี่ไปได้เลย แล้วก็เมนูที่เรามาสั่งในวันนี้ก็คือนี่เลยทุกคน ขนมถ้วย อันเนี้ยเป็นขนมถ้วยต้นตำรับเลยนะมาเดี๋ยวเรามาลองชิม ขนมถ้วยกันนี่สูตรต้นตำรับเลย อืม เออ อร่อยนะทุกคน แบบ มันแบบเป็นกะทิที่แบบว่าเป็นกะทิที่ถูกต้องจริงๆอะแบบอร่อยแล้วก็ ตัวขนมถ้วยตรงเนี้ย แบบไม่หวานเกินไปมันกำลังดีทุกคน คือตอนแรกคิดว่า มาทั้งหมดเนี่ยมันกี่คู่เนี่ย3คู่เนาะ3คู่6ฝาก็ยังคิดเลยแบบเฮ้ยมันน่าจะแบบว่า แอบเลี่ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ มันจะกินหมดไหมแต่เอาจริงๆนะเราว่าสามารถกินได้หมดอะ อร่อยทุกคน อร่อยแล้วปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินขนมถ้วยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว คือเป็นคนไม่กินขนมหวานเนี่ยแต่แบบ ถือว่าใช้ได้เลยทุกคนดูดิแล้วนี่ ถาดของเขาเห็นเปล่าเขาก็จะแบบมีแบบ ทำแบบเป็นโลโก้ให้เห็นว่าแบบเฮ้ยเป็นแบบว่าของกงยี่นะอะไรงี้นะแบบใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งถาดอะทุกคน อีกอันหนึ่งก็คือที่เวลามาที่นี่ จะต้องมาชิมอันเนี้ยที่เราสั่งเนี่ยคือเป็นเมนูแนะนำหมดเลยนะอันนี้คือบัวลอย มันมีอันนึงเขาเป็นแบบอินทนิลเนาะอันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่เนี่ยมันก็แนะนำนะแต่ จะให้กินแบบทุกอย่างมันไม่ได้ไง ก็ต้องตัดสินใจเลือกเอาเนาะ มาชิมเลยแล้วกัน ข้างในเป็นถั่ว รสชาติคือ ข้างในเป็นถั่วแบบเป็นถั่วเหมือนเขาเรียกเหมือนถั่วกวนเหมือนถั่วไส้เทียนอ่ะ อารมณ์นั้นเลยแล้วแบบ ด้วยความที่น้ำกะทิเขาจะแบบว่า มีแบบว่ากึ่งรสหวานใช่ไหมแล้วก็ข้างในแบบเค็มๆอ่ะ อร่อยอร่อยจริงดู อร่อยเลย แล้วก็นี่น้ำกะทิแบบว่าไม่ได้หวานไม่ได้แบบหวานเลยแบบกำลังดี นี้เราก็สั่งอเมริกาโน่เย็น เหมือนที่เราบอกนั่นแหละว่าถ้าเป็นช่วงเช้าเนาะ เราก็จะกินอเมริกาโน่เย็นให้มันตื่นเป็นอเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาลเลย อร่อย อร่อยเลย เดี๋ยวเราขอตัวนั่งกินพักผ่อนชิลๆแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคน นั่นตรงนั้นคือบ้านกงยี่ เป็นบ้านโบราณเลยทุกคน อันเนี้ยตั้งแต่ปี 1931 เลยนะ แต่ว่าอันนั้นก็คือจะมีเสียค่าเข้าชม 50 บาทเนอะอย่างที่เราบอก นี่เลย แล้วก็แบบบรรยากาศในร้าน บรรยากาศในร้านเป็นแบบนี้เลย แล้วก็แบบแต่ละบ้านแต่ละหลังหรือแบบแม้แต่ศาลานะ เขาก็จะแบบมีบอกป้ายเลยว่า เนี่ยอย่างเงี้ย ในคศไหนพศไหนอะไรอย่างเงี้ย นี้ก็จะเป็นแบบคาเฟ่ที่เรานั่งกินเมื่อกี้ นี่เลยแบบบรรยากาศดีมาก ก็คือว่าเป็นบ้านสมัยก่อนนั่นแหละ แล้วก็แบบมาทำเป็นคาเฟ่ ทำมาแบบว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ชมพวกของโบราณต่างๆ นี่เลยทุกคนแบบ บรรยากาศร่มรื่นมาก เนี่ย ตรงนี้ที่เราบอกเนาะมีค่าเข้าชม ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่จะเปิดให้เข้าชมเนาะ บรรยากาศดีมากทุกคน คือวันนี้เราตั้งใจที่จะแบบว่าแบบมาเดินชมเนาะ แล้วก็มากินขนม ก็คือตั้งใจที่จะมากินขนมถ้วยของกงยี่เนี่ยแหละ อันนี้คือความตั้งใจที่จะมาที่นี่เลย จริงๆอะมันมีอาหารคาว มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่ว่าเราอะไม่ได้กิน เพราะว่าเราอะมีร้านที่เราจะไปไง ฉะนั้นถ้ากินอาหารคาวตั้งแต่ที่นี่ใช่ป่ะ ร้านต่อไปมันก็จะไปต่อไม่ไหวทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมาก ก็คือเป็นบ้านคนจริงๆนะทุกคน ก็คือแบบเป็นบ้านเลย แล้วก็ที่นี่นะเขาก็แบบว่าที่นี่ก็มีโฮมสเตย์ด้วย นั่นตรงนั้น นี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์
นี่เลย ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันจุดหมายต่อไปดีกว่า ไป จุดหมายต่อไป ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเนอะก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามาตรงกับวันอาทิตย์ใช่ไหมคนก็จะเยอะนิดนึงเนอะแต่แบบว่าบรรยากาศดีมากทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็ยังมีให้แบบว่าสามารถเช่ารถกอล์ฟขับเองได้ หรือถ้าใครไม่อยากเช่ารถกอล์ฟขับเองเนี่ยเราก็สามารถใช้บริการรถนำเที่ยวของเขาได้ ซึ่งค่าใช้บริการเนี่ยจะตกคนละ 30 บาทเนอะก็จะแบบมีบรรยายมีอะไรให้เสร็จ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปนั่งบนรถแล้วก็จะพาไปดูว่าที่เขาพาเราแบบไปวนรอบๆสันเขื่อนตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้างเนอะไปดูเก็บภาพบรรยากาศของบริเวณสันเขื่อนของเขื่อนขุนด่านปราการชล
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กับด่านปราการชลเขื่อนคอนกรีตประดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะมองลงไปทางล่างขวามือก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเราตั้งแต่สะพานไปเลยก็จะเป็นที่ล่องแก่งเรือยางระยะทางเกือบ10 กิโลเลยนะคะ ส่วนที่เรากำลังผ่านนี้เรียกว่าอาคารระบายน้ำล้นหรือสปิลเวย์มีทั้งหมด4บานประตูระบายน้ำด้วยกันค่ะทางของเราก็ได้ประน้ำลงสู่ลำน้ำเดิมก็คือแม่น้ำนครนายกเพื่อผลักดันน้ำเค็มออกสู่ทะเลช่วยเหลือเขื่อนบางปะกงตรงบางน้ำเปรี้ยวค่ะ
เขื่อนขุนด่านปราการชลเดิมเรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่านเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย แล้วเขื่อนเนี้ยเขาก็สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 เพื่อกั้นแม่น้ำนครนายกตอนบนไม่ให้ไหลแรงในช่วงหน้าฝน และยังเป็นการกักเก็บน้ำหน้าฝนเอาไว้ใช้หน้าแล้งได้อีกด้วย อีกทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนหรือว่าพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านในช่วงหน้าฝน แล้วพื้นที่ของเขื่อนตรงนี้ก็ยังติดกับเขตเขาใหญ่ด้วย หรือใครอยากนั่งเรือไปเที่ยวน้ำตกไปเขาช่องลมก็มาขึ้นเรือที่เขื่อนขุนด่านตรงนี้ได้
เดี๋ยวเรามาเดินเล่นตรงนี้กันแป๊บหนึ่ง นี่เลยแบบ บรรยากาศดีมาก ข้างหน้าตรงนั้นก็แบบมีแบบเป็นเขาด้านบนด้วยนะ เรามาดูตรงนี้ นี่เลย คนดูแบบ เนี่ย เมื่อกี้เนาะที่แบบว่าเราได้แบบว่านั่งรถรางเนี่ยนั่งรถชมวิวเนาะเขาก็จะพาเราไปเนี่ยตามสันตรงนู้นเลย ไปถึงตรงนู้นเนาะแล้วเขาก็จะวนกลับไปสุดตรงนู้นใช่ไหมจะมีเขาด้านหลังตรงนั้น ซึ่งจะเป็นเขาใหญ่เนาะจะเป็นเขตเขาใหญ่ ก็จะมีเรือเขาบอกว่าเรือตรงนี้เป็นเรือนำเที่ยวไปเที่ยวน้ำตกอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะที่ต้องนั่งเรือข้ามไปฝั่งนู้น คือแดดร้อนนะ แต่ก็แบบว่ามีลมมาทุกคนดูดิ บรรยากาศดีมาก ดีมากเลย เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปเล่นกันอีกแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปในจุดต่อไปทุกคน ถ่ายรูปเล่นกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่มันเป็นในส่วนของน้ำตกสาริกาเนอะซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเขาใหญ่ฝั่งจังหวัดนครราชสีมานะแต่ว่าจะเป็นเขาใหญ่ฝั่งนครนายกนี่เลยทุกคนป้ายแต่ว่าตอนที่เข้ามาเมื่อกี้นกป้ายเขาก็บอกแล้วแหละว่าน้ำน้อยก็คือน้ำตกในครั้งนี้ก็คือน้ำน้อยแล้วก็ค่าเข้าก็คือนี่เลยคนละ40 บาท ต่อคนปะทุกคนเห็นไหมอะอันนู้นมันจะเป็นยอดน้ำตกตรงนู้นไหลน้อยๆน้ำน้อยจริงตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวก็ไหนๆมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในว่ามันจะมีตรงไหนที่แบบพอจะถ่ายรูปหรือแบบว่าไปเสพบรรยากาศให้แบบว่าเฮ้ยเรามาถึงน้ำตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยปะเข้าไปดูกันทุกคนไป เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเนาะก็น้ำน้อยจริงแหละทุกคนดูสิ อันนี้น้ำน้อยๆอุ้ยมีปลาข้างในด้วยอะ แต่ว่าก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะอ๋อน้ำตกตรงนี้ น้ำตกน้อยๆจริงๆอะมาเที่ยวน้ำตกมันก็ต้องมาช่วงแบบว่าหน้าฝนเนาะหรือก็แบบหรือไม่ก็เป็นช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้อยู่ แต่อันนี้คือแบบมา ใกล้จะร้อนแล้วไง เดี๋ยวแวะไปดูน้ำน้อยๆตรงนี้ก่อน ไม่ได้แบบเดินอะไรอย่างนี้นาน เหนื่อย ดูสิ มีผีเสื้อบินด้วยอ่ะ เดี๋ยวไป ตรงชั้นอื่นๆโหย มันยังมีเดินขึ้นบันไดอีกสูงเลยนะเนี่ย ไปกันทุกคน
จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดก่อนถึงทางขึ้นยอดน้ำตกก็อย่างที่บอกตอนแรกแหละเนอะว่าน้ำมันน้อยแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาเล่นน้ำตกกันตรงนี้เพราะว่าเป็นน้ำตกที่แบบว่าไหลออกมาจากยอดเลยแล้วก็ตรงเนี้ยก็คือค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็คนก็จะมาอยู่กันตรงนี้ซะเยอะแล้วก็น้ำตกสาริกาเนี่ยจะมีทั้งหมด9ชั้นแล้วก็จะมีผาที่สูงที่สุดเนี่ยประมาณ100เมตรแล้วแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีแอ่งเล็กๆย่อมๆที่เล่นน้ำกันได้เหมือนกับแอ่งที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้ซึ่งแต่ละชั้นที่เราผ่านมาเนี่ยแอ่งก็จะประมาณนี้แล้วแอ่งตรงเนี้ยก็จะมองเห็นน้ำตกสาริกาชั้นสูงสุดด้วยแล้วถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะน้ำก็จะเต็มก็จะฟูมันก็จะสวยกว่านี้แน่นอนแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปถึงยอดน้ำตกกัน
ตอนนี้นะเราก็เดินขึ้นมาจนถึงข้างบนและแบบข้างบนเลย ถ้าทุกคนเห็นข้างหลังเรานู่นคือ ต้นทางของน้ำตกสาริกา ซึ่งมาในวันที่น้ำน้อย แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกไว้อยู่แล้วแหละว่าน้ำมันจะน้อยเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วเนาะก็ มาเลย แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบน้ำมันเยอะมากใช่ปะเราก็อาจจะเดินขึ้นมาไม่ถึงบนนี้ก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะแต่ด้วยความที่แบบว่าน้ำมันน้อยไงก็เลยแบบ เดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันแล้วมันก็เดินง่ายเนาะ เดินง่ายไหมไม่รู้แต่เหนื่อยมากเลยเพราะว่าขึ้นบันไดมาเหนื่อยมากก็นี่เลยทุกคน ข้างบน เห็นไหม นู่น น้ำตก <sighs> ก็จริงๆน้ำมันก็คงแบบไหลมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ไหลใช่ปะ แล้วก็ไหลลงไปข้างล่างไหลลงไปข้างล่างเหมือนที่แบบถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนาะตรงที่แบบว่าเราไปยืนถ่ายรูปกับน้ำตกเนาะมันก็จะไหลลงไปตรงนั้นเลยคือคิดว่าถ้าแบบเป็นช่วงที่แบบว่าน้ำเยอะน้ำจะเยอะหรือไม่เยอะอะตรงเนี้ยก็เหมือนแบบกั้นไว้แบบไม่ให้คนแบบผ่านลงไปเนาะแล้วก็ทางขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นได้แค่ตรงนี้ก็คือมีป้ายห้ามขึ้นไปข้างบนแล้วเพราะเขาบอกว่ามันอันตรายเนาะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสูงของน้ำตกสาริกาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขอนั่งพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนทางลงว่าเดินขึ้นมานี่แบบ พักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะเรากำลังแบบเดินลงแล้วเนี่ย เราเดินขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมแบบเนี่ยเราเดินขึ้นมาแบบจากข้างล่างเพราะเมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายรูปใช่ปะถ่ายรูปกับน้ำตกเราถ่ายตรงนู้น อันนี้กำลังเดินลง แล้วทุกคนดูแบบโอ้โหทางเดินขึ้น <sighs> แต่ถ้ามีน้ำตกมันก็สวยแหละแบบถ้าเป็นแบบช่วงหน้าของมันน่ะเราว่ามันก็สวยอยู่แล้วเนี่ยทางเดินแบบ อย่างนี้เลย ไปทุกคนกำลังเดินลงจากน้ำตกและเดี๋ยวเราไปในจุดหมายต่อไปกันดีกว่าว่าจะไปที่ไหนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันจุดหมายต่อไปทุกคน เดินลงก่อน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านสมมาตรโภชนาทั้งร้านทุกคนมีแค่โต๊ะเราโต๊ะเดียว VIP สุดๆไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าตอนนี้ที่เรามากินมันก็คือประมาณ บ่ายสองโมงครึ่งแล้วเนอะก็เลยไม่มีคนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็อันนี้เราได้สั่งเมนูไปเรียบร้อยแล้วเนอะเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูที่เราสั่งมีอะไรบ้างแล้วก็นี่เวลาน้ำที่เขามานะเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนี่มาเป็นอย่างนี้ มีน้ำแข็งมีน้ำชาให้อยู่ในนี้เสร็จนะ ระหว่างที่รอเดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟ น้ำชา เท่ดีนะชอบจัง เอาไว้แบบ ต้องแบบไปทำ หาแบบทำกินที่บ้านบ้างแบบนี้ นี่ ก็จะได้เป็นน้ำชาแบบนี้มาให้ มาเดี๋ยวระหว่างรออาหารเราก็จะนั่งจิบน้ำชาไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูอาหารที่สั่งมีอะไรบ้าง รอดูก็ตอนนี้อาหารมาแล้วทุกคนอันนี้ที่เราสั่งเนาะก็จะเป็นอันเนี้ยคือวุ้นเส้นผัดไข่เขาบอกว่าเท่าที่ดูรีวิวมาคือเมนูเนี้ยคือสั่งกันหลายคนมากสั่งก็คือแบบเท่าที่ดูรีวิวมาคือส่วนใหญ่จะสั่งเมนูนี้เนาะแล้วก็มีอันนี้ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ก็คืออยากกินเนาะแล้วก็ต้มยำอันนี้ก็คือเป็นต้มยำรวมมิตรมาเดี๋ยวมาชิมกัน เราขอตักข้าวก่อน อันนี้คือเป็นวุ้นเส้นผัดไข่ จริงๆมันก็คือเหมือนผัดวุ้นเส้นนะ เท่าที่ดูจากรูปลักษณ์นะแต่ชิม อร่อยคือมันเหมือนผัดวุ้นเส้นอะแต่มันมีความไหม้ของกระทะอะทุกคนรสชาติดีเลย อร่อย อร่อยเลย สมควรแล้วที่แบบอ่านรีวิวมาแล้วเป็นเมนูแนะนำอะ นี่ไก่ผัดมะม่วงแบบอันนี้เหมือนไก่เขาเอาไปทอดก่อนด้วยนะมาชิม โอ้ยเสียดาย อร่อย แค่เม็ดมะม่วงที่ตกไปมันอร่อยทุกคน เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงที่ไม่เหมือนกับที่เราเคยกินเลยอ่ะ รสชาติแบบอร่อยเลยนี่มีพริกด้วย ต้มยำรวมมิตรนะ มีทั้งหมึก ทั้งกุ้ง อันนี้เราสั่งเป็นแบบต้มยำน้ำข้น ก็คือรสชาติจะไม่ได้แบบว่าเข้มมากรสชาติกลางๆสำหรับ ต้มยำเนอะก็คือใครไม่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบเค็มเลยอันเนี้ย ก็ถือว่าใช้ได้เลย นี่กุ้งเขาก็ตัวใหญ่อยู่นะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนทุกคน เราก็ไปกินร้านสมมาตรโภชนาเรียบร้อยเนอะแล้วก็ตรงร้านสมมาตรโภชนาทุกคนมีร้านไอติม2ร้านเลยที่แบบว่าเป็นของดีของเด็ดเมืองนครนายกเหมือนกันเดี๋ยวเรามาร้านแรกก่อนก็คือร้านไอติมป้าปุปะ จ๋ามีกะทิสลิ่มกะทิล้วนเอาไหนผสม
หรือข้าวโพดกับขนมปังใส่อะไรไหมคะ
ผสมได้ไหม
ได้ค่ะ
ผสมเหลือข้าวโพดกับขนมปังเอาอะไร
ขนมปัง
ขนมปังค่ะ
ถั่วนมใส่ไหมคะ
ใส่ถั่วค่ะไม่ใส่นม อันนี้เป็นกะทิใช่ไหมคะ
กะทิใส่สลิมอันนี้กะทิล้วนไม่ใส่เครื่องค่ะ
อ๋อ มาทุกคนได้มาแล้วชิม เราสั่งทั้งหมดอ่ะสองรสก็คือมี กะทิล้วนกับกะทิใส่สลิมชิมเลย อุ้ย อืม อืม อร่อยนะ อร่อยเลย ลองชิมตรงด้านที่เป็น อันนี้ กะทิสลิม อืม อืม อร่อย แล้วก็ตรงนี้ จะเป็น กะทิล้วน อืม คือ texture มันจะต่างกันแค่ความมีสลิมกับความไม่มีสลิมแค่นั้น แต่ว่าถ้าแบบจะลดให้มันกลมกล่อมอ่ะต้องเป็นกะทิล้วนอันเนี้ยจะกลมกล่อมกว่า อร่อยเลยทุกคนไป
20ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
อีกหนึ่งร้านก็คือร้านไอติม เจยงไอติมโบราณตลาดเก่า เขาบอกว่าร้านเนี้ยได้รางวัลด้วยนะทุกคนก็คือแบบว่าประกวดได้รางวัลระดับตำนานเลยเขาบอก เดี๋ยวมาชิมกัน แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ตรงหน้าเนี้ย เผือกอันเนี้ยก็คือเป็น signature เลย เผือกกวนอร่อย อร่อยเลยเฮ้ยอร่อยจริง แล้วก็อันเนี้ยก็คือหนึ่งถ้วยเราก็ใส่สองรสเนาะก็คือจะเป็นกะทิเข้มข้นกับรวมมิตร เดี๋ยวมาชิม อันนี้กะทิเข้มข้น อร่อย อร่อย แล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นรวมมิตร อร่อย อร่อยเลย แล้วก็ ถ้วยนี้20 บาทไปทุกคน ด้วยความบังเอิญเจอร้านไอติมเฉยไป กินกัน กินต่อ กินต่อไม่รอแล้วนะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็แบบว่าได้ไปกินไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วเนอะแล้วก็เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราไปกินก็คือไปกินร้านสมมาตรโภชนะอร่อยมากทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยทั้งหมดที่กินไปอะ300 บาท แล้วก็ได้ไปเจอร้านไอติม2ร้านเนอะก็คือร้านไอติมป้าปุ๊กับร้านไอติมเจยง แบบด้วยความบังเอิญมากๆ ก็ถามว่า2ไอติม2ร้านเนี้ย texture มันจะต่างกันตรงที่ความเขาเรียกอะไรความหนืดความข้นของเนื้อไอติมเนอะตอนแรกที่กินอะชอบของเจยง กินไปกินมาชอบของป้าปุ๊มากกว่าแต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะก็เลยแบบโอเคได้กินทั้งสองร้านเลย ก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วทุกคนเรียกว่าเป็นการ road trip ที่สนุกมากๆ เป็น one day trip ที่แบบว่าไปเช้าเย็นกลับเลยเนาะก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปก่อนแล้วทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
ถ้าใครดูผ่าน Facebook ก็อย่าลืมไปกดติดตามที่หน้าเพจ Facebook ของเราด้วย หรือว่าจะดูความเคลื่อนไหวผ่าน IG หรือจะไปดูคลิปสั้นที่ช่อง TikTok ก็ได้